มีนาแปลงหน่อยต้องมาคอยล้มจมอับเฉา มองยังว่างเปล่า ข้าวไม่มีหุงกินต่อไป อดกันแล้วลูกหลาน โอ้ชาวอีสานยังฟังผิดใจ 20 จังหวัดนั้นไซ ฟ้าเทพไทยถึงลองทับทัน เศร้า เศร้า เศร้า
ใจนักแน่ละคือหินเด้อพี่ ใจนักแน่ละคือหินเด้อพี่ อย่าลอยสิละหาห้องเสียงน้อย หนาวลมลอย อ้ายอย่าซ้ำหอยอ่อนไป หนาวในใน อ้ายอย่าทำใจล่องลอย อ้ายมีแฟนแล้วอย่าลืมคนหาคนคอย ยังบ่อยๆ ว่าอยากมีแม่นาง ลำพังก็อย่าได้พลั้งเดินใจ งานหนักไปก็อย่าให้ใจจืดจาง แฟนไม่อยู่ อ้ายอย่าเจ้าชู้หลายทาง คิดถึงนางอยากให้ยืนคำนี้
โอ้ย คนเด้อ หลายเด้อ เมื่อบุญเป็นจังบุญในพวกพ่อจะพอเจ้าก็บ่มีเงิน ก็ได้อายพวกเพื่อน โอ้ย พวกเพื่อนพวกเขาก็จอบว่าตั้งแต่ใหญ่ขึ้นมา แต่ก็กล้าเดินผู้สาว ยามที่เพื่อนเจ้าเจ้า โอ้ย เจ้าเจ้า มาสาวมาดวงดี เฮ็ดจังได๋คนดี จังได๋ดีสิบ่นอ คนที่อยากจังน้อง อยากจังน้อง ขอจองสิได้บ่ ผู้บ่จังได๋สิมาเอาได้บ่น้อง
ไปเล่นนครพนมกับน้องบ่อยากให้อาย ไปพ้อละสาวน้อยนอผู้ไทยอีสานไกล บ่แพ้ทั้งใจนางนั้นชื่นชม ดอกแด้พี่ชายเอ๋ย คันแม่นพี่อยากได้เอาไว้ละกำของกระจังแม่กา ก็วอนสองเสื้อกันงามเด้ ของเจ้าเพกาเอ๋ย
งอ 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 งูริมมาเข้าบ้านโนน งอดินเสียง เรื่อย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 มาจนยิ่งไม่อยากมีคู่เคียง รีบ มาเข้าฝัน มองดูผู้อื่นที่ไรมันน่าน้อยใจทำไมหนูจึงไร้คู่ ไม่มีใครเหลือมาดูก็แอบชอบเขาอยู่แต่ก็ไม่กล้าบอกเขา ชาตินี้หนูคงจะตายหรือยังฝันร้ายคล้ายคลึงเก่าๆโปรดเถิดอย่าให้หนูเหงาหนูยังคอยเฝ้ามองดูทุกวัน งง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 งูริมาเข้าบ้านโน้นถ้างูได้ยินเสียง เลื่อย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 มาเถอะเพียงหนูอยากมีคู่เคียงรีบรีบมาเข้าฝัน
วันวันถึงเฮาสัญญาหน้าองค์
เชิญเลยครับ
องค์พระธาตุขอบคุณมากครับ ขอบ่มีวันให้ลืมจุดยืนเต็มเต็มความฮักสำคัญ ลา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 โอ้ลาสาวลาว โอ้ผู้สาวเวียงจันทน์งามของอายเอ๋ย อยากเป็นเคยฝั่งลาว หนาวให้ใจจอยจอยให้ใจจอยจอยจะคอยฮักเฮา ยามยังผู้บ่าวฝั่งลาวยังผู้บ่าวฝั่งลาวน้องผู้สาวไปยอม เมื่อมองนางงามเอ๋ย ส่งหัวใจบอกเพื่อนน้อง อายยังคอยยังคอยอายยังคอยยังคอย แล้วน้องจะสาวลาว
อย่ามารักฉันเลย ฉันยังไม่เคยรู้ได้ ในสายตาของคุณ ดูช่างวุ่นวายรักฉันหรือไร มองได้มองดี อย่ามารักฉันเลย เห็นฉันนายเธอหรือนี่ความรักของผู้ชายไม่น่าใยดี รักฉันแล้วสิถึงเปรียบมาลีริมทาง อย่ามารักฉันเลยถ้าคิดจะเชยชมเล่น ขอสักประเด็นอย่ารักเล่นซ่อนเร้นอำพรางรักฉันต้องจริงใจแล้วฉันจะ
ให้ทุกอย่างแต่ต้องให้ว่ากับฉันจริงจัง จะได้ไหม อย่ามารักฉันเลย
ขอโทษอย่าโกรธเคืองเลย ผิดไปแล้ว แก้วตาเอ๋ย พี่เฉย เอ่ยคารม ดวงใจ เมื่อใจ พิรมใจรักอย่างชม ให้ทุกอย่าง ขอโทษทีที่คิดผิดผิดขอโทษจิตที่คิดชมปราง โอ้กายคอยหวังหวังกายเคียงข้างอยากกอดน้องประคองนางมิยอมให้เจ้าห่างไกล ขอทูลโปรดเถิดดวงตา อย่าใจน้อย หน่อยเลยนะ พี่มาหา อย่าเคืองใจ อย่าโกรธพี่เลยซ้ำไว้ ฟังแล้วไม่เช่นไหน ยังเหลือเชยนิ่ง ที่คอยหน้านวลมาร่วมขบวนลูกทุ่งกลองยาวปะแป้งหน้าขาวจะรำกับสาวโสภา กระตัวสิงโตนั้นเขาก็โชว์ผ่านไป ปากคนนี้จะตามไว้ ปากคนนี้จะตามไว้เหตุไฉนจึงไม่เห็นมา
เราจะร้องกลองยาวกันหน้าดูจับจองครองถูกเขาให้อยู่ในนา อย่าแอบเลยเธอจะให้พี่เกอหรือนงเยามาเถิดนะแม่หน้าขาว
ลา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 
มาเถิดนะแม่หน้าขาวมารำกลองยาวกับพี่ยา เอามาแล้วเว้ย
เอามาแล้วเว้ย
เอ้ยมาแล้วว่า
เอ้ยมาแล้วว่า
มาแต่ของเขาของเราก็ไม่มา ใครมีมะกรูด
มาแลกมะนาว
ใครมีลูกสาว
มาแลกลูกเขย
เอา เอาเอ้ย
ลูกเขยกองยาวกันละล่ะ
อุ้ย นา
โอ้
เอา ทำบุญด้วยกันครับ กองกฐินมาแล้ว
ขอบคุณครับขอให้มีความสุขความเจริญและสุขภาพแข็งแรงนะครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะพี่เด้อ
เสียงเพลงจากชมรมคาราโอเกะอุดรธานีนะครับ
ตกใจหมดเลยได้ฟังพี่เอ่ยคำรัก กลึกกระอักใจเต้นตักตักตึกตักทีที อยากฟังจังเลยไม่เคยได้ฟังสักที คบกันมานานนับได้ก็ใกล้10 ปี ได้ฟังคำนี้ ยอมรับประทับหัวใจ ทบทวนคำกล่าวร้อนเผาไปถึงในอก กลัวเขาโกหกตระหนกวิตกอกสั่นหวั่นไหว ด้วยความที่เรา รักเขาชอบเขาเกินไป ได้ยินคำรักสุขนักสุขเหนือสิ่งไหน ดีอกดีใจ ให้ตายไม่ได้แสงเสีย
ปูมีตาข้างโตแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี ขอบคุณค่ะ
ไอ้นี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประกอบความรัก ให้สดใส ย่านแต่น้องคนดี บ่เห็นใจ ยุติไว้อยากจน คนบ่ มี อายจะหาเงินทองไปขอแต่งถ้าน้องแต่งอายพร้อมจะไปขอ ขอให้น้องคนดี ตั้งตารอ น้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ เสียงที่ท่านกำลังฟังอยู่นี้คือจากชมรมคาราโอเกะอุดรธานีนะครับ ท่านร่วมบริจาคทุกท่านขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับ โสมนวลน้องเนื้อทองเจ้าอยู่แห่งไหน เห็นใจพี่สักครา ย้อนคืนกลับที่น้องเคยและช้ามาที่มาพี่จะพาน้องสู่ พี่ยังรักยังคอยไม่เปลี่ยนใจ ใต้ตุ้มรักลิงโล ทุกคืนคำที่ยังคอยแม่บิดโทเฝ้ารอเพลงที่มนเสียงเธอ
รู้ว่าเธอต้องไปจากฉัน และคงไม่นาน เธอคงลืมฉันได้ กรรมของฉันหรือไร รักกันสุดใจ แล้วทำไมต้องพรากจากกัน
ฟังมาเขา อ้ายเป็นคอยนาง ต้องบินไป ต้องมาทางเดิน อ้ายกับเขา ฮักกันมาแต่นานเนิ่น คงบาปเหลือเกินหากน้องจะเดินไปแย่งมา ลูกไร้เดียงสาภรรยาก็น่าฮัก น้องบ่อยากเป็นผู้ทำให้ร้างลา อ้ายฮักแท้รู้แก่ใจตลอดเวลา เราเจอกันยากจึงได้แต่หาทางลง ทำบ่ลงน้องทำบาปบ่ลง เฮ็ดบ่ลงน้องเฮ็ดบาปบ่ลง หยุดเถิดนาอ้ายอย่ามาพะวง ชาตินี้คงได้เป็นแค่ชู้ทางใจ
หมดเวลา จำต้องลาน้องพี่ ให้โชคดี แล้วมีโอกาสพบกัน ขอขอบคุณท่านครับที่ร่วมบริจาคกับชมรมคาราโอเกะอุดรธานี และขอขอบคุณผู้บริหารบิ๊กซีนะครับ ที่ให้ชมรมคาราโอเกะได้มีโอกาสมาแสดงณที่นี่นะครับ แล้วก็ขอให้ท่านที่ร่วมบริจาคจงมีสุขภาพที่แข็งแรง ขอบคุณครับ เจอกันใหม่ในวันที่ 6 ครับ สวัสดีครับ